แก้ระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียด เก็บสายไฟแล้วก็เปลี่ยนพัดลมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองให้ฟัง อันนี้ต่อ channel เดียวนะครับ channel ซ้ายมือ ก็เดี๋ยวย้ายมา channel ขวาดู channel ขวา
DJRS.
โอเค ส่งงานครับ